พี่เดินไปแล้วพี่เดินกลับไปแล้วไปแล้วครับผมเราเราเจอไอรอนแมนที่ชายทะเลจิมมี่ไปเร็วไปว่าลองดูดิไปไปว่าไปว่าไปว่ามามาไปกันด้วยไปไปว่าไอรอนแมนเล็กไปว่าไปจับไอรอนแมนเนาะไปดูนี้ไปค่ะไปเร็วไปเร็วจับหน่อยไปเร็วไปเลยไปเลยสวัสดีครับสวัสดีครับมีทีบ็อกด้วยจะไม่เอาให้พี่หน่อยให้พี่บ็อกให้พี่เอาย้อนให้พี่ให้ในรูทีบ็อกอันนี้นี่โอเคเห็นรอเปล่าอ่าอ่านี่เอาให้หมดเลยให้หมดเลยเอ้ยมีไฟด้วยเห็นป่ะไอ้อ่ะเออมีกรอบนี่ค่ะเรียบเลยลูกเหมือนนี่ไงเหมือนถ่ายรูปไหมจิมมี่ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปป่ะถ่ายรูปกับพี่รูปหนึ่งมามาถ่ายให้พี่เดินไปแล้วพี่เดินกลับไปแล้วไปแล้วครับผมอันนี้เป็นหุ่นเหล็กครับผมเดินต้องปล่อยพลังอย่างนี้ด้วยเฮ้ยเขาเดินยังไงน่ะ
อยู่ไหน
เขาอยู่ไหนอ่ะเขาเดินไปตามชายทะเลเดินไปชายทะเลมองตูดไอรอนแมนอ่ะโอ้ยไอรอนแมนไปแล้วไปแล้วแทนแทนแทนไปแล้วเมื่อกี้จิมมี่หยอดทิปบอกให้ให้อันนี้จริงๆก็เป็นตัวหุ่นยนต์หรือว่าเป็นไอรอนแมนเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นไอรอนแมน
เออมันคล้ายๆไอรอนแมนอะ พยายามทำให้เหมือนไปแล้ว bye bye เขาก่อนจิมมี่ bye bye เขา bye bye เขาเดินไปแล้วอ่ะเขาเดินเอตึงอะตึงต๊อกเต็ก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 ไปชายหาดพัทยา
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องจิมมี่ด้วยนะครับ Don't forget to subscribe Jimmy.